สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ออน นำโดยนางสาวจิตพิสุทธิ์ ไพจิตรกุญชร พัฒนาการอำเภอแม่ออน ดำเนินโครงการสานพลังรัก แม่ออน ซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งเน้นการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนครัวเรือนยากจนในพื้นที่อำเภอแม่ออนอย่างเป็นระบบและครอบคลุม โครงการนี้มีจุดมุ่งหมายหลักเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำในระดับพื้นที่ ฟื้นฟูและเสริมสร้างระบบเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคงส่งเสริมศักยภาพของชุมชนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน และดำเนินงานตามแนวทางของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง ภายใต้โครงการนี้ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ออน ได้รับความร่วมมือจากองค์กรสตรีชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ โดยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาอาชีพและยกระดับรายได้ให้แก่ครัวเรือนยากจนในพื้นที่ ผ่านกิจกรรมฝึกอบรมและถ่ายทอดองค์ความรู้ในด้านต่างๆ ได้แก่ การฝึกทำสลัดโรลเพื่อสุขภาพ เสริมสร้างทักษะในการประกอบอาหารที่สามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้กับครัวเรือน โดยใช้วัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่น เน้นความสะอาดและคุณค่าทางโภชนาการ การทำแหนมหมูอีกหนึ่งกิจกรรมที่โดดเด่นและสอดคล้องกับภูมิปัญญาพื้นถิ่น คือการฝึกทำแหนมหมูซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านที่ได้รับความนิยมสูง ด้วยวิธีการถนอมอาหารแบบดั้งเดิม ผสมผสานความรู้ด้านสุขอนามัยสามารถผลิตจำหน่ายเป็นสินค้าชุมชนได้จริง และต่อยอดสู่ตลาดออนไลน์ในอนาคต การฝึกทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ เพื่อส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า ลดต้นทุนการผลิตทางการเกษตร และสนับสนุนการทำเกษตรแบบยั่งยืน โดยครัวเรือนสามารถนำปุ๋ยที่ผลิตได้มาใช้ในแปลงเกษตรของตนเอง หรือจำหน่ายเป็นรายได้เสริม การสาธิตการเพาะเห็ดเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถทำได้ในครัวเรือน ใช้พื้นที่น้อยแต่ให้ผลผลิตที่ต่อเนื่อง สร้างรายได้ตลอดทั้งปี พร้อมทั้งถ่ายทอดเทคนิคการเพาะเห็ดอย่างถูกวิธีตั้งแต่การเตรียมก้อนเชื้อ การดูแลรักษา และการเก็บเกี่ยวผลผลิต กิจกรรมทั้งหมดนี้ไม่เพียงแต่ส่งเสริมให้ครัวเรือนมีทักษะในการประกอบอาชีพ แต่ยังเป็นการปลูกฝังแนวคิดแห่งการพึ่งพาตนเอง กระตุ้นให้เกิดความร่วมมือในชุมชน และสร้างเครือข่ายการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในระยะยาว
เอ